วิโรจน์จวกสสรัฐบาลนะครับถ้าปากท้องสำคัญทำไมถึงไม่มาประชุมทำไมกลับบ้านก่อนหลังสภาร่มก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่อย่างที่สุดว่าถ้าวันนี้นะครับสสฝ่ายรัฐบาลถ้าเห็นว่าเรื่องของปากท้องเนี่ยสำคัญทำไมถึงไม่มาประชุมทั้งทั้งที่หน้าที่ของสสนะครับคือการประชุมสภาและในการประชุมสภามันก็ไม่ได้ประชุมทุกวันด้วยนะครับมันมีกำหนดว่าเอออาทิตย์หนึ่งมีการประชุมกี่วันซึ่งแน่นอนครับมันคือหน้าที่ที่สสนะครับจะต้องรับผิดชอบในการประชุมสภาและที่สำคัญนะครับ กลับก่อนเนี่ยนะครับมาประชุมแล้วกลับก่อนเนี่ยวันนี้นะครับคุณมาทำหน้าที่ในฐานะสสมาประชุมสภาในการที่จะ ญัตติอะไรก็แล้วแต่กฎหมายอะไรก็แล้วแต่มันต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบไม่ใช่วันนี้มาลงชื่อเพื่อรับเบี้ยเลี้ยงหรือเปล่านะครับแล้วก็กลับ กลับ แบบนี้แหละครับคือการทำหน้าที่ของสส ผมในฐานะประชาชนก็อยากจะฝากถามว่าสสที่ทำแบบนี้นะครับคุณไม่มีจิตสำนึกในความเป็นคนหลงเหลืออยู่แล้วใช่ไหม คุณอาสาเข้ามาลงสมัครเป็นสสนะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่นะครับในเป็นสสให้ประชาชนเลือกคุณเข้ามาตอนที่คุณไปอภิปรายนะครับคุณไป หาเสียง นะครับคุณไปโอ้โหเรียกว่าตอนหาเสียงนี่คุณพูดดีอย่างนั้นพูดอย่างนี้นะครับจะทำงานเพื่อประเทศชาติจะประชาชนจะทำงานรับใช้ประชาชนทุกอย่างไปปราศัยหาเสียงพูดอย่างดิบดีพูดทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนลงคะแนนเสียงให้กับคุณแต่เมื่อประชาชนลงคะแนนเสียงให้กับคุณแล้วคุณกลับทำแบบนี้คุณไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่คุณไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองถ้าแบบเนี้ยคุณไม่ต้องมาเป็นสสครับลาออกไปนะครับลาออกไปเพราะอะไรครับหนึ่งในหน้าที่ของสสคือการที่ต้องมาประชุมสภาตามที่นะครับรัฐสภาเนี่ยกำหนดนะครับวันเวลาและอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าเฮ้ยการทำหน้าที่ในการประชุมสภาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะไปทำงานอย่างอื่นได้ไม่ช่วยพี่น้องถามว่าเขาไปทั้งเจ็ดวันเนี่ยเขาประชุมสภากันทั้งหมดหรือเปล่าจะบอกว่าเฮ้ยนะครับเป็นสสทำงานแค่ห้าวัน คำว่าสสในเมื่อคุณจะเข้ามาเป็นสสแล้วคุณคิดจะมาเป็นสสแล้วคุณก็ต้องนะครับ อุทิศเวลาทั้งหมดของคุณนะครับในการเป็นสสไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาลงสมัครสสไม่งั้นคุณก็ต้องลาออกจากสสไป วันนี้แค่หน้าที่ของคุณในการเข้าประชุมสภา ให้องค์ประชุมครบคุณยังทำกันไม่ได้เลยแล้วคุณจะทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนได้อย่างไร แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้คุณจะบอกว่าเอ๊ะนะครับการที่วันนี้สภาร่มเนี่ยเป็นเพราะฝ่ายค้านนับองค์ประชุมถามว่าวันนี้ให้ฝ่ายค้านนับองค์ประชุมยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าพวกคุณมีจิตสำนึกนะครับในการทำหน้าที่ จิตสำนึกของความเป็นคนเหลืออยู่บ้างในการทำหน้าที่ของคุณคุณก็ต้องอยู่ให้องค์ประชุมครบ เขาจะนับองค์ประชุมจะต้องการนับองค์ประชุมกี่รอบมันก็ครบถ้าพวกคุณทำตามหน้าที่และมีจิตสำนึกในการทำหน้าที่แต่ถ้าคุณไม่มีจิตสำนึกในทำหน้าการทำหน้าที่แล้วเขาใช้วิธีการนับองค์ประชุมก็ถูกต้องแล้วมันจะได้ให้ประชาชนรู้ไงว่ามีพวกสสนะครับที่ไม่มีจิตสำนึกเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจผมไม่อยากจะใช้คำว่าเร็วโดยสันดานหรือเปล่านะครับที่เข้ามาเพื่อจะกอบโกยผลประโยชน์หรือเปล่าเข้ามาเพื่อจะเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองหรือเปล่าไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งคำถามไว้ เพราะวันนี้ถ้าคุณคิดถึงนะครับปากท้องของประชาชนและปากท้องประชาชนสำคัญจริงๆเนี่ยวันนี้คุณก็ต้องนะครับ มาประชุมนะครับมันเป็นหน้าที่ของคุณเลยนะครับและคุณก็ต้องอยู่ประชุมจนครบไม่ใช่กลับก่อนแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งนี้นะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรไว้ว่าคุณจะออกมาออกมาบอกว่าฝ่ายค้านเล่นเกมการเมืองนะครับฝ่ายค้านไม่คิดถึงพวกคุณนั่นแหละไม่ได้คิดถึงประชาชน เพราะถ้าบอกว่าวันนี้นะครับฝ่ายค้านนับองค์ประชุมเพราะไม่คิดถึงประชาชนแล้วทำไมพวกคุณไม่มาประชุม ทำไมคุณกลับก่อน แค่จิตสำนึกตรงนี้มีหรือเปล่า นะครับจิตสำนึกในการทำหน้าที่ยังไม่มีเลยและจะมาโทษคนอื่นเขา วิโรจน์จวกสสรัฐบาลนะครับถ้าปากท้องสำคัญทำไมไม่มาประชุมทำไมนะครับกลับบ้านก่อนหลังสภาร่ม จากกรณีเมื่อวานนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกที่ประชุมนะครับสภาร่มเหตุมีองค์ประชุมไม่ครบหลังจากที่นายปิยณัฐนะครับจงเทพสสกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกลได้เสนอนะครับได้ขอเสนอยติให้นับองค์ประชุมและต่อมาทางพรรคร่วมรัฐบาลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพรรคก้าวไกลเล่นเกมการเมืองมากเกินไปไม่เห็นปัญหาของประชาชนจึงทำให้นายปิยณัฐและนายวิโรจน์ออกมาให้สัมภาษณ์ดังนี้ นายปิยณัฐกล่าวว่าตนได้รับฟังและรอคอยยติของผู้เสนอยติทั้งการตั้งกรรมาธิการและนะครับกรรมการวิสามัญเรื่องกุ้งและราคาพืชผลทางการเกษตร ที่จริงๆแล้วควรเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพราะเขาให้เหตุผลว่าการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนั้นไม่สำคัญเท่ากับปากท้องของประชาชนแต่ความจริงแล้วทั้งสองเรื่องนี้ก็คือเรื่องเดียวกันฉะนั้นถ้าเขานะครับให้ความสำคัญจริงๆเราก็พร้อมที่จะรับฟังและอภิปราย นายปิยณัฐกล่าวว่าเพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลร่วมกันเตรียมเนื้อหาข้อมูลเพื่ออภิปรายในเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ก็มีเพื่อนสมาชิกจากพรรคร่วมรัฐบาลชี้แจงว่าเวลาร่วงเลยมาถึงสามทุ่มแล้วแต่พวกตนก็ยังอยู่กันนะครับพอมาถึงวันนี้นะครับตนก็รอให้นะครับจนถึงญัตตินี้แต่ก็ไม่เห็นมีสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลผู้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นักหนาจะเข้ามาในที่ประชุมเพียงพอจึงคิดว่าแบบนี้เป็นเรื่องที่โฆษณาหรือให้เกิดความเข้าใจว่าปากท้องสำคัญแต่ความจริงแล้วเพื่อนสมาชิกไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลย นายปิยณัฐกล่าวต่ออีกว่ามีเพียงสมาชิกของพรรคก้าวไกลเท่านั้นที่มีจำนวนเกือบครบแต่แล้วเมื่อถึงการนับองค์ประชุมท่านไม่ต้องมาขอร้องให้พวกเราพรรคก้าวไกลเข้าร่วมแต่ท่านต้องไปขอร้องเพื่อนสมาชิกของท่านว่าให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเป็นฝ่ายนับองค์ประชุมก็ไม่ครบเพราะรัฐเพราะจำนวนฝ่ายรัฐบาลรวมกับกับพรรคก้าวไกลก็ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบคนอยู่ดี ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลกล่าวว่าปัญหาของพี่น้องเกษตรกรมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับหากนะครับกล้องแพนไปที่ห้องประชุมจะพบว่าตนภูมิใจในพรรคก้าวไกลอย่างมากพวกเรานั่งกันเต็มและสมาชิกพรรคก้าวไกลเตรียมที่จะอภิปรายรวมทั้งจะเสนอญัตตินี้ด้วยเช่นกันและเราก็มากันครบ จำนวนสมาชิกนะครับผู้แทนราษฎรที่นั่งประชุมคือตัวสะท้อนที่ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับญัตติของพี่น้องเกษตรหรือไม่ไม่ใช่พูดหรือ acting ในสภาร้องไห้ว่าฉันเห็นความสำคัญแล้วไม่มาประชุมแล้วอย่าอ้างว่าประชุมที่อื่นอยู่อยู่ในห้องบ้างกรรมาธิการสามัญยังไม่มีตนเชิญนักข่าวไปดูที่ชั้นสองนะครับลานจอดรถได้เลยนะครับหลังเที่ยงก็กลับบ้านกันหมดแล้ว พูดดราม่าว่าพี่น้องเกษตรกรสำคัญแล้วทำไมไม่ตามกันมาประชุมทำไมกลับบ้านก่อนหรือทั้งหมดเป็นแค่ภาพการอารมณ์เพื่อให้ได้มาเพื่อคะแนนเสียงของประชาชนเท่านั้นอีกหน่อยฝ่ายรัฐบาลจะอภิปรายอะไรในสภาก็ต้องขึ้นหรือไม่ว่านะครับมีมีเพียงการนี่เป็นเพียงแค่การโฆษณาเท่านั้นตกลงนี่คือแสดงหรือการให้ความสำคัญจริงๆ แปลกหรือไม่ที่ยกมือจะประท้วงขอพูดไม่ต้องพูดโทรศัพท์ตามเพื่อนให้มาประชุมแล้วสุดท้ายก็ไม่มากลับบ้านกันไปแล้วนับองค์ประชุมเก้าสิบหกคนนะครับพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อให้เราทุกคนนะครับเป็นองค์ประชุมให้ก็ไม่ครบสองร้อยห้าสิบดังนั้นนะครับพวกเราเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรและเรายืนยันด้วยจำนวนสมาชิกผู้แทนราษฎรที่ร่วมประชุมญัตตินี้ไม่ได้ร้องไห้นะครับหรือประท้วงแต่สสของพรรคตัวเองไม่มา ดังนั้นขอให้ประชาชนเข้าใจกันให้ถูกต้องว่าใครกันแน่ที่ไม่ใส่ใจนะครับประชาชนหรือใครกันแน่นะครับที่ใส่ใจเพื่อเพื่อการโฆษณาเท่านั้นวันนี้สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจี๊ยบอมรัตน์โชคนิมิตกุลอดีตสสของพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก นะครับอมรัตน์โชคนิมิตกุลโดยได้แคปภาพของหมอชลน่านที่พูดว่าการประชุมสภาเป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของสสทุกคนนะครับที่มีหน้าที่รักษาองค์ประชุมนะครับเป็นหน้าที่ของสสฝ่ายรัฐบาล ถ้าประยุทธ์นะครับหัวหน้ารัฐบาลคุมเสียงข้างมากในสภาไม่ได้ก็ไม่ไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีครับ โดยนางสาวอมรรัตน์เขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ค่ะ นะจากนั้นนางอมรรัตน์โชคนิมิตกุลยังได้โพสต์ระบุว่าวันนี้สสพรรคก้าวไกลเข้าประชุมครบแต่สสพรรคร่วมรัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียงแสดงตนแค่เก้าสิบหกและมาเพิ่มภายหลังอีกสองคนเป็นเก้าสิบแปดเท่านั้นเหตุที่เราขอนับองค์ประชุมเพราะต้องการถามว่าห่วงปากท้องประชาชนจริงหรือไม่หรือแค่การโฆษณาเพราะญัตติแก้ปัญหาราคากุ้งนี้คือที่ใช้อ้างเป็นเหตุผลในการไม่เห็นชอบนะครับข้อเสนอเลื่อนนะครับระเบียบวาระนะครับเรื่องของการจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเฉพาะก่อนนะครับตามความเป็นความจำเป็นเร่งด่วนตามที่พรรคก้าวไกลเสนอเมื่อวานนี้สามสิบสิงหาคม พรรคก้าวไกลยืนยันว่าการทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับกับการแก้ปัญหาปากท้องเป็นเรื่องเดียวกันถ้าสสรัฐบาลให้ความสำคัญจริงนะครับเราก็พร้อมที่จะรับฟังและร่วมอภิปรายด้วยแต่วันนี้ต่อให้พรรคก้าวไกลที่อยู่ครบและแสดงเจตนารมณ์ตามที่พรรครัฐบาลขอร้ององค์ประชุมก็ไม่ครบอยู่ดีนะครับต้องบอกว่านะครับก้าวไกลประชุมสภาแล้วก็สภาร่มต่อมานะครับนางอมรรัตน์ได้โพสต์ข้อความอีกว่านับหนึ่งงานฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างน้อยสสฝั่งรัฐบาลต้องเร่งปรับตัวเลิกทำงานสภาเช้าชามเย็นชามแบบเดิมๆองค์ประชุมร่มก้าวไกลจากนั้นได้โพสต์ข้อความอีกว่ากราบ ทราบหรือไม่หนึ่งในสัปดาห์ที่ประชุมสสแค่สองวันเท่านั้นก็คือวันพุธและวันพฤหัสเคยมีการเสนอเพิ่มเป็นสามวันแต่ถูกตีตกไปในขณะที่ค่าไฟเดือนละสิบสามล้านบาทนะครับและประชุมสองวันต่อสัปดาห์ตอนกลับไม่ต้องเซ็นชื่อสสจำนวนมากเซ็นชื่อตอนเช้าแล้วหายตัวองค์ประชุมร่วมการการมีนะครับอยู่ของก้าวไกลทำให้การเมืองแบบเก่าต้องออกมายอมรับและปรับตัวเพื่อความอยู่รอดซึ่งผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่พี่น้องประชาชนสภาร่ม และต่อมาก็โพสต์ข้อความอีกว่าพอเราทำงานหนักตรงไปตรงมารักษาสัจจะนะครับไม่คดในข้องอในกระดูกเล่นพักอ่าเล่นพักเล่นพวกเขาก็หมั่นไส้เราโกรธเรานะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับในการประชุมสภามีแค่สองวันกับพุธกับพฤหัสเท่านั้น นะครับสำนึกในหน้าที่ในการประชุมของสสทำไม่ได้แล้วยังมาโทษคนอื่นนะครับว่าเล่นเกมการเมืองเล่นเกมนับองค์ประชุมก็พวกคุณนะนะครับไม่เข้าประชุมกันเองไม่มาประชุมกันเองวันนี้คุณทำงานแบบเช้าชามเย็นชามคุณทำงานแบบไม่เห็นหัวประชาชนวันนี้ก้าวไกลเอาข้อมูลออกตรงนี้ออกมาเปิดเผยให้ประชาชนโดยการนับองค์ประชุมให้สภาร่มเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าพวกคุณนะครับสันดานเป็นยังไงกันบ้าง นะครับไม่ได้สำนึกนะครับในหน้าที่เลยไม่คิดจะทำหน้าที่ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่รับเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญถ้าใครที่มาเซ็นชื่อคำถามคือได้เบี้ยประชุมหรือเปล่าได้ค่าเดินทางหรือเปล่าได้ค่าที่พักหรือเปล่าได้อะไรหลายๆอย่างหรือเปล่า แล้วไม่เข้าประชุมมันคืออะไรครับ คุณไม่ต้องไปโทษก้าวไกลว่านับองค์ประชุมไม่ครบคุณไม่ต้องไปโทษก้าวไกลว่าเล่นการเมืองพวกคุณไม่เข้าประชุมเองเคยถามตัวเองเคยสำเนียกบ้างไหมเคยสำนึกบ้างไหมว่าพวกคุณทำผิด หน้าที่ของพวกคุณขนาดแค่หน้าที่ในการเข้าประชุมสภาคุณยังทำไม่ได้แล้วคุณจะบอกว่าจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนนี่แหละครับสันดานนักการเมืองมันจะมีออกมาให้เห็นวันนี้ต้องบอกเลยถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลเราก็คงจะไม่ได้เห็นสันดานพวกนักการเมืองเหล่านี้เพราะอะไรครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกเดียวกันเห็นประโยชน์ร่วมกันทำร่วมกัน ไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของประชาชนไงวันนี้เราต้องออกมาพูดประชาชนต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมา เอาข้อมูลออกมากระแทกออกมา ตั้งคำถามใส่นักการเมืองพวกนี้อย่าให้พวกนักการเมืองพวกนี้นะครับ มากินเงินเดือนแล้วไม่ได้ทำหน้าที่ของสสถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปไม่ต้องมาเป็นสสไม่ต้องมาลงสมัครสส วันนี้นะครับประชาชนต้องลุกขึ้นมาและวันนี้ใครก็แล้วแต่นะครับที่บอกว่าเฮ้ยพรรคก้าวไกลเล่นเกมการเมืองพรรคก้าวไกลเล่นแบบนี้ไม่ได้ คุณกำลังนะครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คนที่คุณสมควรไปว่าก็คือคนสส ไม่ว่าจะเป็นนะครับสสฝ่ายค้านหรือสสฝ่ายรัฐบาลหรือสสพรรคไหนก็แล้วแต่ที่ไม่เข้าประชุมนะครับที่ขาดประชุม หรือที่ออกไปก่อนคุณต้องไปด่าและว่าสสพวกนี้แต่สสไหนที่เขาอยู่และก็ทำหน้าที่เราต้องสนับสนุน ไม่ใช่วันนี้นะครับ มองจุดที่ผิดวันนี้ผมบอกแล้วครับสำหรับผมผมไม่ได้ด่าแต่ก้าวกับผมไม่ได้ว่าสนับสนุนแต่พรรค คนที่มาผมบอกแล้วสสทุกคนที่ไม่เข้าประชุมสสทุกคนที่ไม่อยู่และองค์ประชุมครบนะครับผมถือว่าสสพวกนี้นะครับสันดานเลวโดยกำเนิดหรือเปล่าผมไม่รู้เข้ามาเพื่อจะกอบโกยหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับและสสพวกนี้ไม่มีจิตสำนึกในการทำหน้าที่สสทุกคนนะครับผมบอกเลยครับที่ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมียังมีจิตสำนึกของความเป็นคนหลงเหลืออยู่จิตสำนึกในการที่จะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนก็จงปรับตัวซะแต่ถ้าไม่มีจิตสำนึกนะครับในการทำเพื่อประเทศชาติประชาชนก็ลาออกไปอย่ามากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ